วันนี้จะพามาดูฟอร์มต้นขานางนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย กิ่งเขาจะแตก เป็นฉัดฉัดไปรอบตัวเลยเนาะ แล้วก็คือตอนแรกๆเขาจะมีกิ่งแบบตรงๆแบบนี้ธรรมดาเลย กิ่งตรงๆธรรมดาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ เป็นแค่กิ่งก้านอย่างเดียวเลยแต่พอ เริ่มโตขึ้นปุ๊บกิ่งข้างล่างอ่ะเริ่มใบใบเขาเริ่มร่วงแล้วเห็นไหมไม่มีใบแล้วนะใบเริ่มร่วงปุ๊บเขาจะแตกแตกแขนงออกมาอย่างนี้ แตกแขนงเริ่มแตกแขนง เห็นไหมคะเริ่มมีกิ่งออกมา หลังจากที่ใบเขาร่วงไปแล้วนะคะเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกัน ใบร่วงไปหมดแล้ว เนี่ยเริ่มแตกแขนงออกมาแล้วเห็นไหมคะ นี่ นี่ ทุกตั้งแต่ข้างล่างเลยเห็นไหมนี่นี่นี่อีก เห็นไหมคะเนี่ยเริ่มละเริ่ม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 จะมีฟอร์มคือจะมีเริ่มมีกิ่งมีกิ่งมีกิ่งขึ้นมารอบๆตัวแล้วตัวจะเริ่มจากกิ่งข้างล่างๆก่อนเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม เขาจะเริ่มมีกิ่งออกมาแล้วหลังจากที่ใบร่วงเนาะตอนแรกอ่ะก็คือข้างล่างนี่จะไม่มีนะ จะเป็นแบบนี้เดี่ยวๆอย่างนี้เลยค่ะจะเป็นแบบนี้มาตลอดแนวเลย พอเริ่มใบร่วงปุ๊บจะมีกิ่งแขนงออกมา เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมนี่ก็เหมือนกัน เริ่มมีกิ่งแขนงจากข้างล่างมาก่อนนะคะเนี่ย กิ่งข้างล่างกิ่งข้างล่างจะมีกิ่งแขนงออกมาก่อน เห็นไหมคะ ฟอร์มจะสวยมากนี่ค่ะจะมีแบบเป็น เป็นกิ่งรอบต้นเลย แล้วก็จะเริ่มมามันก็จะเริ่มคราวนี้ก็จะเริ่มอะไรนะจะเริ่มล่มไปขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เห็นไหมคะนี่เห็นไหม จะเริ่มมีกิ่งกิ่งแตกกิ่งออกมาอย่างนี้ จากข้างล่างเลยนะคะเนี่ยจากข้างล่างเนี่ยจากฟอร์มข้างล่างเลย จะเริ่มแตกออกมาแล้ว เนี่ยคือฟอร์มของต้นขานาง เป็นเป็นต้นไม้ที่ทรงสวยต้นหนึ่งนะคะเนี่ยดูสิ น่าปลูกเอาไว้ เห็นไหมคะ ปลูกไว้ประดับสวนก็สวยดีค่ะต้นขานาง ทรงต้นสวย เห็นไหมคะลำต้นตรงเปากิ่ง กิ่งแบบแยกเป็นฉัดรอบตัว แล้วจะค่อยๆแตกแขนงแขนงไปในแต่ละกิ่งแต่ละกิ่งอีกทีนึง เห็นไหมคะสวยไหม